สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ The Exclusive Story ช่องที่จะถ่ายทอดเรื่องราวสุดพิเศษนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ครับ บอกได้เลยครับว่าหากคุณดูคลิปนี้จนจบ คุณจะรู้จักเขาใหญ่ในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมแน่นอน เรามาดูกันครับว่าต่างไปยังไง ตามผมมา หากพูดถึงเขาใหญ่นะครับ หลายคนคงนึกถึงเทศกาลดนตรี Big Mountain เป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือแม้แต่การดูหนังกลางแจ้ง ท่ามกลางอากาศเย็นสบาย กับไออุ่นกับคนรักนะครับ หรือแม้การกินข้าวจิบไวน์กับเพื่อนฝูง สังสรรค์ตามเทศกาลปีใหม่อย่างเช่นทุกวันนี้ หรือแม้แต่การหาคาเฟ่สวยๆ ถ่ายรูปคอนเทนต์ดีๆ นั่งกินเบเกอรี่อร่อยๆนะครับ อย่างเช่นร้านนี้ ร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่าบรรยากาศครับ และคอนเซปต์ของการออกแบบร้านบรรยากาศที่นี่นะครับ คือ where lifestyle and art meet นั่นหมายความว่าไลฟ์สไตล์ที่จะมาใช้ที่นี่ จะผสมผสานไปกับศิลปะนะครับ พูดง่ายๆคือทุกมุมของร้านที่นี่นะครับ ถูกออกแบบตกแต่งเพื่อให้ถ่ายรูปได้อย่างมีศิลปะ ถ้าเกิดวันนี้คุณมาที่ร้านนี้ คุณสามารถแม้แต่ถ่ายรูปเบเกอรี่ เครื่องดื่มกาแฟ และยังจะสถานที่ถ่ายรูป cool ๆอัปเดตโซเชียลได้นะครับ และสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ทางร้านฝากส่วนลดพิเศษมาให้รายละเอียดทางใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ โดยทั่วไปนะครับ คนส่วนใหญ่จะมาเขาใหญ่แค่แวะเวียนมาเที่ยวแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่มองแบบนั้นเหมือนกัน ว่าเขาใหญ่เนี่ยมันมาแป๊บเดียวแค่วันพักผ่อนสั้นๆ มันก็ไม่มีอะไรทำกันมากแล้ว แต่ล่าสุดนะครับ ผมเพิ่งค้นพบว่าเขาใหญ่เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากเลยครับ แม้แต่การย้ายมาอยู่แบบถาวรด้วยซ้ำซึ่งเป็นเหตุผลหลักและจุดเริ่มที่ทำให้นักธุรกิจผู้บริหาร คนที่อยากหลบหนีความวุ่นวายของความเป็นเมือง ปลอดภัยจากมลพิษ ฝุ่น PM 2.5 และยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้อีกครับ และในช่วงที่ผ่านมาก็มีโรงแรม ร้านอาหาร โครงการหมู่บ้าน ร้านคาเฟ่เกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา และโครงการที่กำลังอยู่ในกระแส และเป็นที่จับตามองที่สุด แม้แต่นักลงทุนเอง นักธุรกิจ หรือแม้แต่คนมองหาซื้อบ้าน เพราะโครงการนี้ครับ เป็นโครงการที่สามารถปิดโครงการการขายได้ภายใน 2 เดือนเท่านั้น ไม่ใช่แค่ 1 โครงการนะครับ ถึง 2 โครงการ โครงการที่ผมกำลังพูดถึงนี้เป็นโครงการจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Oxygen Residence มันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารแบรนด์ Oxygen Residence นะครับ ผู้สร้างปรากฏการณ์ขายโครงการหมดภายใน 2 เดือนนะครับ คุณกิ๊ก มณฑาทิพย์ จุณหวิทยาครับ สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ๊ตสวัสดีค่ะ
ก็อยากจะให้พี่กิ๊กเล่าครับในจุดเริ่มต้นของโครงการ Oxygen Residence ครับที่มีการปิดโครงการเร็วขนาดนี้อยากรู้เลยว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะต้องบอกว่าแบบอาจจะเป็นช่วงโควิดนะช่วงที่คนบอกว่าแย่ที่สุดเนาะ
อืม
แต่เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเรา <laughs> เอาวิกฤตมาเป็นโอกาสก็ช่วงโควิดอะค่ะคือช่วงนั้นกิ๊กก็
ดีที่สุดของเราแทน
ประสบเรื่องของบริษัทเหมือนกันบริษัทเราทำงานในห้างทำ
อืม
interior ใช่ไหมคะไม่มีงานเลยช่วงนั้นนะคะก็เลยเพื่อนทำพูลวิลล่าอยู่ที่เขาใหญ่เขาบอกว่าพี่ถ้าพี่ว่างๆอะ
อืม
พี่ก็ไปนอนที่เขาใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกปกติไม่ชอบเขาใหญ่นะชอบทะเลมากกว่าชอบไปทะเล
ไปนอนเล่นเขาใหญ่อืม
ก็เลยแบบอ่ะก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยพอไปนอนคืนแรกเฮ้ยแบบอากาศดีอ่ะเออชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปอุทยานชอบแล้วก็ ขับรถวนไปวนมาเอ้ยร้านกาแฟทำไมแบบ เอ้ยเขาใหญ่น่าอยู่นะเขาใหญ่น่าอยู่แล้วก็เราก็กลับมานั่งคิดว่าทำไมแบบคนเวลาเกษียณ top เศรษฐีเมืองไทยถึงเลือกอยู่เขาใหญ่ กลับไปกรุงเทพนอนไม่หลับเลยว่าแบบจะทำยังไงอยากกลับไปอีกก็เลยแบบคุยกับเพื่อนเพื่อนก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแบบอยากทำโครงการก็บอกฮะพี่ทำโครงการอ่ะนะอยากทำโครงการบ้านให้เขาใหญ่ก็บอกโอ้โหพี่จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกใช่อยากทำจริงๆคือจริงๆอยากทำตั้งนานแล้วแต่ว่าด้วยจังหวะและโอกาสอ่ะมันไม่มีแบบ เราทำงานตลอดเนาะเราเป็นคนทำงานตลอดแต่ว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำอ่ะ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่ามีทุนอะไรมากนะไม่ได้มีทุนเลยแหละแล้วเราก็เลยบอกว่าอาศัยว่าเรามีประสบการณ์เราจบด้านออกแบบมาแล้วเราทำ interior มา ก็เลยตัดสินใจไปมัดจำที่แปลงหนึ่ง
มาจากที่แปลงหนึ่งเลย
มัดจำที่แปลงหนึ่งเลย
จากการที่แค่อยากมาพักผ่อนเฉยๆ
ใช่ใช่ดีไซน์แบบเลย
โอเค
เราอยากได้บ้านแบบไหนเราทำแบบนั้น ก็จริงๆเรามีแบบบ้านในใจอยู่แล้วว่าถ้าเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย
อืม
เราอยากทำ แบบนี้
อืม
แล้วก็เป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำมี เราคิดเลยว่าแบบลูกค้าจะเป็นแบบไหนอ่ะเราก็ ขณะที่ออกแบบนะก็คิดหน้าลูกค้าออกเลยอะ
วางเป้าชัดเจน
วางเป้าชัดเจนมากทำการบ้านเยอะมาก แล้วก็รายการวัสดุทุกอย่างเก็บรายละเอียดทุกจุดเห็นหน้าลูกค้าเลยอะ แล้วก็คิดว่า ซื้อแน่ <laughs>
ซื้อแน่ทั้งที่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เปิดขายเลยด้วยซ้ำ
ยังไม่ได้เปิดขายแล้วก็เอาไปถามเพื่อนเพื่อนที่เป็น target อะค่ะกลุ่มคนมีลูกแล้วก็เพื่อนที่มีศักยภาพที่ซื้อได้บอกถ้าเจอบ้านแบบนี้ขายซื้อไหม เขาก็บอกซื้อ
อืม
แล้วก็เราก็ดิวผู้รับเหมาดิวอะไรหมดเลยทำการบ้านทุกอย่าง เปิด presale เดือนเดียว สำหรับ 8 หลังนะคะ เฟสแรกที่เราทำอ่ะเปิดกะว่าเดือนเดียวแต่ปรากฏว่าขาย ประมาณ2สัปดาห์ขายหมด
2 สัปดาห์8หลังขายหมด
ครั้งแรกของตัวเอง
โอเคครับ
คือตกใจ
ซึ่งโครงการนี้เป็นลักษณะ Pre-sale ก็คือยังไม่ได้มีการสร้าง
<laughs> ยังไม่มีการสร้าง
คือให้แบบเขาดู
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ โอเค
หลังจากนั้นก็คือ บอกกับตัวเองว่าต้องย้ายมาอยู่เขาใหญ่แล้ว <laughs> ยังไม่อยู่เลย
ต้องย้ายมาอยู่เลย
แล้วซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงแบบ ต้องย้ายครอบครัวมาเพราะ พอเราเห็นว่าเฮ้ยลูกค้าไว้ใจเราอ่ะ ลูกค้าไว้ใจเรามากที่ซื้อทั้งที่ไม่เห็นอะไร
อืม
แล้วแบบตอนที่มาเนี่ยบางฝนตกด้วยนะแล้วก็ลูกค้าเห็นแต่ตู้คอนเทนเนอร์
อืม โอ
แล้วก็เห็นสิ่งที่เราบอกเราจะทำแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นกับ
้
ความไว้วางใจของคนไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็เลยกลับไปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องย้ายมาอยู่เขาใหญ่
อือฮึ
มาลง detail เลยดูรายละเอียดเองเลยก็บอกกับ founder อะค่ะที่ก่อตั้งด้วยกันคุณเบียร์บอกว่าเอ้ย พี่ย้ายบ้านมาอยู่เขาใหญ่เลยอ๋อจริงเหรอพี่บอกใช่เพราะว่า เขาไว้ใจเรามากอะเขาไม่เห็นอะไรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องบอกว่าถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับครอบครัวหนึ่งที่แบบย้ายจากกรุงเทพ มาเขาใหญ่ทั้งครอบครัวเลยต้องบอกมันมีความรู้สึกแบบมี ความยากง่ายยังไงครับเพราะกรุงเทพกับเขาใหญ่มันน่าจะใช้ชีวิตไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ต้องบอกว่าช่วงโควิดอะเราก็ไม่ค่อยได้เจอใครมากลูกก็เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นแบบมันเป็นจังหวะที่เขาก็สามารถย้ายมาเรียนออนไลน์ที่นี่ได้
อืม อ๋อโอเค
มันเป็นจังหวะนั้นพอดีมันก็เลยทำให้แบบปีกว่าที่วิกโควิดอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแค่เปลี่ยนที่เรียนออนไลน์มาเรียนที่นี่สำหรับลูกอะนะคะ
อากาศก็ดีกว่าด้วย
อากาศก็ดีกว่าด้วย แล้วก็เราก็
อ๋อ
ก็เลยเราเริ่มที่จะดีลก่อสร้างก็กับมี Project Manager แล้วก็มี Engineer มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ set up ทั้งหมด
อื
ดูงานเอง
มอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเรื่องของแบบ เรื่องของ ทุกเรื่องของแบบที่เราออกแบบไปเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่า ลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนกรุงเทพ
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าเขาขาดอะไร
อืม
เพราะเราก็เคยขาดสิ่งนั้นอยู่
ใช่เพราะเราเป็นคนกรุงเทพที่มาอยู่แล้วจริงๆด้วย
<chuckles> ใช่ๆ
แล้วเราต้องทำยังไงออกแบบให้เราอยู่ได้ด้วย
ใช่ให้
เราจะเข้าใจเขาจริง
ใช่เราก็จะเข้าใจว่าเขามาบ้านที่เขาใหญ่อะเขาอยากได้บ้านที่ไม่ดูเป็นบ้านมาก
ๆอื
เป็นบ้านพักที่แบบ
ม
มีความแบบ มีเป็นบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะแต่ว่าอันนั้นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับและเห็นว่าตอนนี้พี่มีเปิดโครงการใหม่ด้วยชื่อ Oxygen Grand Hill เขาใหญ่ Residence
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์มันแตกต่างจากเดิมเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแตกต่างนะ คือแต่ว่า พอเราอยู่ที่นี่อะค่ะพอเราอยู่ที่นี่ปีกว่ามันเลยทำให้เราอะหลงรัก เขาใหญ่
อืม
แล้วก็ที่นี่คืออากาศดีมากแล้วก็ลูกอะเป็นภูมิแพ้หายด้วย
ภูมิแพ้ก็หาย
อืม ใช่แล้วก็ตื่นมาอากาศดีทุกวันก็แบบ
อ๋อ
work from mountain อะ
Work from mountain นะโอ้ย work from home นี่
ทำใช่ๆทำงานแบบว่าท่ามกลางแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโครงการนี้เราก็ทำการบ้านเยอะมากอีกเช่นกันนะคะเกือบ1ปีในการออกแบบอะค่ะ
work from mountain นะครับ โห 1 ปีเลยครับ
ใช่ค่ะ คอนเซปต์จะแตกต่างจากโครงการแรกเพราะคนละโครงการแรกเป็นบ้านพักตากอากาศ ค่ะแต่โครงการเนี้ยเรา เป็นบ้านที่ลูกค้าสามารถที่จะซื้อโครงการนี้คืออยู่ได้จริงเลย คือสามารถที่จะ ย้ายจาก ที่ที่เขาอยู่มาอยู่ที่นี่ที่นี่จะที่บ้านที่นี่จะไม่เป็นบ้านหลังที่2 หรือเป็นบ้านพักตากอากาศนะอาจจะเป็นบ้านหลังที่1
ที่สอง หลังที่หนึ่งแทนที่กรุงเทพที่มี
ใช่ อาค่ะ
เพราะพี่อยากให้เขามาอยู่ที่นี่มากกว่าด้วยคอนเซปต์ที่กำลังออกแบบให้เขาอยู่สบายมากขึ้น
ค่ะ ใช่อยู่สบายมากขึ้น
อืม
เราก็ใส่ใจรายละเอียดทุกการออกแบบจะสังเกตว่าถ้าเป็นบ้านพักตากอากาศน่ะอย่างห้องเสื้อผ้าเลยแล้วกัน จะใส่ไม่กี่ชุด แต่ที่เนี่ยเรามี walk in closet ที่แบบใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็สามารถใส่เสื้อผ้าได้หลายชุดใส่กระเป๋าได้ด้วยแล้วที่สำคัญโทนสีที่เราเลือกใช้อะค่ะเหมือนเขาอยู่ในห้องเสื้อ
โอ้โห
ห้องเสื้อแบรนด์ดังเลย
น้องเสื้อแบรนด์ดังเลยนะครับโอ้โห
ใช่แต่ในขณะที่เขาอยู่ในธรรมชาติ
อ่าโอเค
เวลาเขาออกจากห้องแต่งตัวไปห้องน้ำ อ่างอาบน้ำของเราก็มองเห็น courtyard
มองเห็น courtyard ด้วยอ๋อ
กลางบ้าน นะคะแล้วเห็น courtyard อาบน้ำเสร็จมานอนพอตรงห้องนอนตรงระเบียงออกมาจากห้องนอนเป็นที่พัตต์กอล์ฟ
อืมที่พัดกอล์ฟ
แล้วมุมพัตต์กอล์ฟของเราก็คือเห็นเขาใหญ่
เห็นเขาใหญ่
ใช่
โอ้โห
ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นมันจบอ่ะ
เขาเรียกว่าวิว100
คือ
ล้านนะครับ
วิว100 ล้านจริงๆค่ะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบแล้วเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราอ่ะจะต้องมีห้องทำงานเรามีห้องทำงาน
อืม อืมอืมอืม
ห้องทำงานที่เห็นสวน
อืม
ทำงานไปเห็นสวนไป นะคะแล้วก็จะแล้วก็
อืม
living ที่เป็น double volume ที่โปร่งโล่งแล้วก็เห็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำแล้วก็มีเป็นกระจก
อืม
see-through
โอ้โห
แล้วก็มีที่นั่งผิงไฟช่วงหน้าหนาว
เยี่ยมมากเลยคอนเซปต์นี้และอีกเช่นกันครับผมได้ข่าวมาว่าเปิดมาแค่ประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยอดจองไปแล้วกี่หลังนะครับ
3หลัง
3 หลังแล้ว
ตอนแรก 2 อาทิตย์แล้วหลังแรกที่ขายคือหลังที่เป็นตัวท็อปสุดของโครงการก็คือ28 ล้าน
28 ล้านตัวใหญ่สุดเลยนะครับ
ใช่
โอเคซึ่งอันนี้ก็ยังไม่สร้างเหมือนกันเป็น presale
ยังไม่ได้สร้างเหมือนกัน presale
2 อาทิตย์นะครับอืม
คือเขามีคนบอกเราว่าถ้าขายบ้านราคาเนี้ยอาจจะใช้เวลาปีหนึ่ง
อืมจริงถูกต้อง
ค่ะสไตล์ที่เราออกแบบอะก็เป็นสไตล์อังกฤษอะค่ะแต่มีความเป็น modern ให้เหมาะกับบรรยากาศของคนเอเชีย จะมีความหรูหราแล้วก็มีความสงบมีความคลาสสิกอืม
ครับเรียกว่าอยู่ได้เพลิดเพลินตลอดทั้งปีเลย
ใช่ใช่มันจะลืมเลยว่าแบบ นี่คือบ้านพักตากอากาศจะไม่อยากกลับเลย
กลายเป็นบ้านหลังที่หนึ่งไม่อยากกลับแล้ว
ไม่อยากกลับละอยากอยู่เขาใหญ่เหมือนที่เราเป็น
ครับ
ค่ะ
พูดมาขนาดนี้ก็ตื่นเต้นที่อยากจะเข้าชมแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาชมโครงการนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ ในส่วนการเข้าถึงโครงการ จากกรุงเทพ ขึ้นทางด่วนโทเวย์ ขับตามเส้นถนนพหลโยธินและถนนมิตรภาพ วิ่งเส้น 3052 เห็นร้านคาเฟ่ชื่อดังบรรยากาศด้านขวามือ ทางเข้าโครงการอยู่ตรงข้ามเลยครับ และเร็วๆนี้จะมีเส้นมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมา ที่จะเปิดบริการเป็นทางการปี 2566 รวมถึงรถไฟความเร็วสูง High Speed Train ระยะที่ 1 กรุงเทพนครราชสีมา กำหนดเปิดบริการปี 2569 อีกด้วย และคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง BMW Thailand ที่ได้ให้ผมมีประสบการณ์ดีๆในการขับรถ BMW X7 xDrive 40d M Sport มาเขาใหญ่ในครั้งนี้นะครับ และที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้บรรยากาศ Sky Bar The First Sky Bar in เขาใหญ่ ที่มาในคอนเซปต์ Sunset Color เล่นสีท้องฟ้า สีชมพูและส้มยามโปรเพล สรุปโครงการ Oxygen Grand Hill เขาใหญ่ Residence ในมุมมองผมนะครับ 1. คนที่ชอบธรรมชาติ ชอบกิจกรรมที่ไม่แพ้ในกรุงเทพครับ ข้อ 2 ไม่ต้องขับไปไกลเพื่อนั่งชิลหรือกินข้าว เพราะร้านอาหารกับร้านคาเฟ่ก็อยู่ตรงหน้าโครงการแค่นั้นเองครับ หรือแม้แต่จะหาร้านอื่นๆ ก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการเลย ข้อ 3 ติดถนนใหญ่เข้าบ้านง่าย ไม่ต้องเข้าซอยเล็กซอยน้อย ข้อ 4 เป็นบ้านหลังที่ 2 ที่มีพื้นที่ใช้สอยและที่ดินที่กว้างสบาย สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งปีครับ ข้อ 5 อากาศดี สูดออกซิเจนได้เต็มปอด ไม่ต้องกังวลเรื่องควันรถหรือฝุ่น PM 2.5 ข้อ 6 คุณจะได้ทำกิจกรรมที่กรุงเทพไม่มีเลยนะครับ เช่น ขี่ม้า หรือวิ่งออกกำลังกายที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หรือแม้แต่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกในยามโพล้เพล้แบบนี้ สูดอากาศออกซิเจนโอโซนในตอนเช้าๆ หรือเห็นสายหมอกท่ามกลางภูเขา ข้อ 7 เจ้าของโครงการมีความใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วทุ่มเทในการที่ย้ายครอบครัวมาอยู่ เพื่อดูโครงการก่อสร้างให้เป็นไปอย่างที่เขาวาดฝันไว้ให้กับลูกค้า ด้วยแนวความคิดที่ว่าเขาใหญ่จะเป็น Top of the Mind ของคนที่ทั้งจะมาอยู่อย่างถาวรหรือพักผ่อนระหว่างอาทิตย์ และที่นี่ Oxygen Grand Hill เขาใหญ่ Residence จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี ส่วนคลิปหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าแบบ Exclusive คอยติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ